สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เรามาสแกนหุ้นกันนะครับ ตอนนี้นะครับก่อนที่จะไปสแกนหุ้นนะครับ มาดูความเป็นไปของเซ็ตนะครับ เช้านี้ก็ช่วงเช้าก็ปิดบวกไปนะครับ ช่วงนี้กำลังจะเปิดตลาดของช่วงบ่ายนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ก็ราคาก็บวกอยู่ 10.69 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,658 จุดนะครับ เซ็ตก็ sideway กลับขึ้นมา แล้วก็ตลาด MAI ก็เขียวปื๋อเหมือนกันนะครับ สถานการณ์ ต่างๆก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ เช่นเดียวกันกับราคาน้ำมัน WTI กับ Brent Spot ก็ใกล้ๆ 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ Brent ก็อยู่ที่ 85 นะครับ ส่วน WTI ก็อยู่ที่ 79 เข้าใจว่าในวันสองวันราคาน้ำมันก็จะขึ้นอีกนะครับ ราคาทองคำก็เช้านี้ก็อยู่ที่ 1,836.19 ออนซ์ต่อดอลลาร์ แล้วก็ ค่าเงินบาทนั้นก็อยู่ที่ 34.22 นะครับ ก็ sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกันกับ ค่าเงินเยนก็อยู่ที่ 133 เยนต่อดอลลาร์นะครับ ก็ยังคงค่อยๆ sideway ขึ้นมาครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ เราก็มาที่การตั้งค่า condition นะครับ เข้าไปที่ edit เข้าไปที่ edit นะครับ edit แล้วก็ เลือกนะครับ ตลาดเซ็ตกับตลาด MAI นะครับ โดยนะครับจะต้องมี RSI นะครับ ตั้งแต่ 50 ถึง 60 เราใช้ range การสแกนอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ run scan ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น หุ้นที่มีช่วงจังหวะของราคานั้น RSI เนี่ยก็ชี้อยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60 นะครับ ซึ่งจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ แต่ว่าในจังหวะระหว่างนี้นะครับ เราจะต้องเลือกตัวที่มี volume นะครับ เข้ามาเยอะที่สุดนะครับ ก็กดเข้าไปที่ volume นะครับ ให้เป็นจังหวะข้ามมากที่สุด ก็จะได้ราคาตัวที่มี volume แล้วก็ มีความนิยมของตลาด ซึ่งในวันนี้นั้น ตัวที่ ตลาดให้ความนิยมที่สุดก็คือ UPA นะครับ ซึ่ง UPA นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ตอนนี้นะครับ UPA นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 0.24 นะครับ ซึ่งนะครับเขาก็ปิดที่ราคา 0.24 จังหวะของ UPA ก็ กำลังจะค่อยๆกลับมา เนื่องจากว่าสถานการณ์ของเหรียญคริปโตนั้นก็บวกขึ้นไปนะครับ วันนี้ตอนนี้ก็ราคาก็คริปโตก็ยังบวกอยู่ 800,000 กว่านะครับ จากเดิมที่ก็อยู่ที่ 700,000 มาหลายวันขึ้นไป 700,000 บาทนะครับ ขึ้นไป 800,000 บาท แล้วก็ ราคาเหรียญต่างๆ ก็กำลังมีโอกาสที่จะบวกขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าตัวนี้นะครับนักลงทุนก็เริ่มมาเก็งกำไรนะครับ จะเก็งกำไรยังไงครับ เราก็ไปดูทิศทางของ indicator นะครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็โหลด indicator เข้าไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้ ราคาของ UPA นั้นก็ค่อยๆ sideway up เหมือนกับ จังหวะของเขาก็คือเป็นจังหวะ sideway up นะครับ เดิมทีนั้นเขา sideway down นะครับ ดูแนวทางก็คือดูจาก การเคลื่อนตัวของตัว linear regression นะครับ ก็คือกรอบสีเขียวสีใหญ่นี่นะครับ ถ้านะครับ เราจะพื้นฐานของเราก็คือว่าเราจะมีราคานะครับผกผันกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดต่ำสุดนะครับ เมื่อต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด ราคาก็จะร่วงลงมาต่ำสุด แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุด สวิงเป็นเช่นนี้ เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ เห็นได้จากตัวอย่างตรงนี้นะครับ เมื่อต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปที่จุดสูงสุด นะครับ เมื่อจุดสูงสุดเสร็จเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ แต่ในระหว่างนี้นะครับ เขาจะ sideway ลงไปที่จุดต่ำสุด ก็ต่อเมื่อนะครับห่างจากเส้น2ร้อยวัน หรือ มีเส้น2ร้อยวันเป็นตัวที่จะกำหนดการเคลื่อนตัวอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นปกติถ้าเกิดไม่มีเส้น2ร้อยวันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เขาก็จะกดตัวลงไปต่ำได้เลยนะครับ แต่ว่านะครับในจังหวะนี้นั้นนะครับราคา กึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ราคาของเส้น2ร้อยวันนั้นก็จะดูดราคาขึ้นไป เพราะนั้นเขาก็จะสวิงตัวกลับขึ้นมา โอกาสนี้ก็คือเขาจะดูดขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันที่ ราคา 0.28 ก่อนที่จะกดราคาลงมาแล้วก็สะสมพลังแล้วพุ่งทะลุขึ้นไปเส้น2ร้อยวันขึ้นไป เหมือนเป็นตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็น เทรนเริ่มต้นเริ่ม ราคาที่จะดีดกลับขึ้นไปที่สูงนะครับ เห็นได้จากนะครับ RSI นั้นชี้ขึ้นนะครับชี้ขึ้นแล้วก็ MACD นั้นก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับแม้ว่าต่ำกว่าเส้น Signal นะครับ แล้วก็ volume ก็เริ่มเข้านะครับ อันนี้คือนักทุน volume ภายในนะครับ แล้วก็ volume ของนักทุนภายนอกนั้นก็เข้าตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อทั้ง 2 ตัวผนวกเข้าด้วยกัน ก็จะเป็นสาเหตุนะครับ วันนี้ volume ก็เลยเข้ามาที่ 507,000นะครับ ก็เป็นเหตุให้ราคาของตัว UPA ก็มีโอกาสที่จะทะลักขึ้นไปที่ 0.28 ซึ่งตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 0.24 นะครับ ถ้าเกิดเราอ่านเกมก็คือว่าเขาจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ถ้าเราดูใน time frame week นะครับ จังหวะของเขานั้น ก็ยังบอกว่าโอ้ อาการของเขานะครับก็คือกำลังจะ เคลื่อนตัวดีดกลับขึ้นไปยืนอยู่ บนเส้น200วันนะครับเมื่ออยู่เส้นเหนือเส้น200วันเสร็จ ราคาเขาก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไปที่ สูงกว่านั้นก็คือ 0.48 นะครับเพราะนั้นโอกาสของ UPA ก็มีโอกาสที่จะทะยานขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณที่ต่ำสุดของเขาแล้วนะครับ แล้วเขาทีนี้เขาก็จะเมื่อต่ำสุดเสร็จเขาก็บีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วเมื่อบีบตัวเข้ามาหากันแล้วจังหวะราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะค่อยผลักดันราคา ให้ sideway up ขึ้นไป เห็นได้จาก RSI นั้นอยู่ที่ 47 นะครับยังคงห่างจาก Overbought เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคง sideway up ขึ้นไปได้ต่อนะครับ MACD ก็ กำลังชี้ขึ้นไปที่เส้น Signal หรือเส้น Zero นะครับ รอแค่ volume เข้านะครับ volume ของอันนี้เป็น time frame week นะครับแล้วก็ นักลงทุนต่างประเทศเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกตัวประจวบเหมาะไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ทีนี้นะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดราคาของเซ็ตยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ 1,600 น่าจะ 50-60 กว่าๆนะครับ เขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 1,700 นะครับ เมื่อขึ้นไปที่ 1,700 จุดเสร็จ ราคาก็จะไปอยู่ที่ 0.48 นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตัวนี้จะต้องใช้เวลาประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ หรือเป็นหลายเดือนนะครับกว่าที่ เราดูตรงนี้นะครับว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าโดยความเป็นจริงมันก็จะ อาจจะวิ่งทาง วิ่งเป็นสีเขียวแท่งยาวขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แน่นอนว่าจังหวะของเขาก็เป็น sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะเก็งกำไรได้ว่า week แต่ละ week ที่จะถึงนี้ราคาก็จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวหนายาวขึ้นไป จนกระทั่งราคาดีดกลับขึ้นไปที่ 0.48 หรือจะเป็นแท่งเทียนวันเดียวที่ราคาพุ่งทะยานขึ้นไปครับ ก็เนื่องจากว่าบิตคอยนั้น เป็นตัวนำแล้วก็ ราคาอาจจะกลับขึ้นไปที่ 900,000 บาทต่อบิตคอยนะครับเขาก็จะมาเข้าเก็งกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว UPA ก็เป็นตัว mining ตัวหนึ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยทะยานบวกขึ้นไปอย่าง มากมายนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้ แต่ว่าประเด็นคือท่านนักลงทุนต้องไปเก็งกำไรแล้วก็กะเก็งดูนะครับว่าจังหวะมันมีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ ว่า RSI ยังคงชี้ขึ้นนะครับ แน่นอนว่า มันตอนนี้ยังไม่ถึงจุด overbought ตอนนี้มันอยู่ที่ 51 ก็ยังจะต้องพุ่งขึ้นไปที่ overbought คือ 70 เราก็ยังคงมีโอกาสที่จะเลย 70 ขึ้นไปได้หรือเปล่า เหมือนตอนนี้ก็คือตรงนี้จะขึ้นเจอ ชน 70 ก็ย่อลงมาชน 70 ก็ย่อลงมา ตรงนี้ก็สามารถที่จะชน 70 ก็อาจจะย่อลงมาก็ได้ นะครับ แต่ว่า MACD ยังคงยืนอยู่เซตอยู่ด้านบนเส้น zero นะครับ ตอนนี้ก็มี volume เข้าแค่นั้นเอง ในวันนี้นั้น ถ้าเราเห็นตรงนี้เราก็จะเห็นว่า UPA นั้นน่าสนใจนะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเห็นเชียร์บ่อยๆจังเลย UPA เนี่ย ก็ถือว่า ทีนี้ราคาก็ย่อตัวลงมา ลงมาถึง 0.23 เสร็จ ก็ขึ้นไป 0.24 แล้วก็จะขึ้นไปที่ 0.2526 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามจังหวะของเขานะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบว่า ถ้าเกิดท่านเห็นแล้วคิดว่ามันจะเป็นไปอย่างนั้นได้หรือเปล่า ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ตัวถัดมานะครับตัว SIRI นะครับ SIRI วันนี้ก็มี volume เข้ามา 500,000 แล้วก็มี value เข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ 2 ตัวทั้ง UPA ก็มี value อยู่ก็อยู่ที่ 13,000นะครับ ส่วน SIRI นั้นมี volume อยู่ที่ 503,000 แล้วก็มี value อยู่ที่ 99,000นะครับก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของ SIRI เป็นยังไงบ้างเราต้องมาดูกันนะครับ ถ้ารู้จากจังหวะของ SIRI อันนี้เรายังไม่ดูค่าพื้นฐานของเขานะครับ ยังไม่ดู fundamental ดูหรือดู ค่าเกณฑ์ต่างๆ แต่อันนี้เราดูแค่จังหวะของการเคลื่อนตัวของ เทคนิคนะครับเทคนิคเราก็จะบอกว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่ำสุดของเขาแล้วนะครับ แล้วถัดไปจังหวะถัดไปก็คือ เขาจะค่อยๆสวิงตัวเองกลับขึ้นไปที่ด้านบน ทีนี้เราจะเห็นราคา SIRI 2 บาทนะครับ โอกาสที่เราจะเห็น SIRI ถึง 2 บาทก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเป็นไปได้หรือไม่ก็ดูจาก volume นะครับวันนี้นะครับ volume เข้ามาที่ SIRI นะครับ แล้วก็ RSI ก็อยู่ที่ 53 54 นะครับ ถือว่ากำลังจะค่อยๆ upside ขึ้นไปที่ 70 ที่ overbought นะครับ MACD ก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero แล้วก็กำลังจะพลิกกลับตัวขึ้นเหนือเส้น Signal นะครับ volume นักทุนต่างประเทศเริ่มเข้าและให้ความสำคัญนะครับ volume ชาวไทยนั้นก็ เข้าเข้าออกออกนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เป็น volume ขายนะครับ แต่ว่านักทุนต่างประเทศนั้น เก็งกำไรเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือว่าเป็นจุดที่เขาจะเริ่มทำกำไร ก็คือเขาจะเอากำไรเอาเงินเข้ามาเก็งกันไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะค่อยๆดันราคาค่อยๆขึ้นไปที่ 2 บาทนะครับ เดิมทีนั้นเราก็ลุ้นกันมาตั้งแต่ SIRI ขึ้นมาที่ 1 บาทกว่าๆทีนี้ก็ขึ้นมาใกล้ๆจะเป็น 2 บาทเรียบร้อยนะครับเราก็เรียนให้ท่านนักทุนทุกท่านทราบว่า ถ้าเกิดท่านอดทนรอหน่อยนะครับ จังหวะนี้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเข้ามาต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดเขาก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปสูงสุดนะครับ ก็เป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ มันเป็น infinity ไปทางขวามือนะครับดังนั้นเมื่อลงต่ำสุดเขาก็ต้องดีดกลับขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ เพราะจังหวะถัดไปก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบ เราก็เก็งกำไรจาก การ อ่อนตัวย่อตัวลงมาต่ำสุดของตัว SIRI แล้วก็เมื่อเข้าเก็งกำไรเรียบร้อย จังหวะถัดไปก็ต้องทนถือให้เขาทำกำไรไปที่ 2 บาท โดยนะครับยืนยันนะครับ ดู time frame weekly นะครับเป็นตัวยืนยัน นะครับว่าจังหวะของเขานั้นจะไป 2 บาทนั้นได้หรือเปล่า ถ้าดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของเขาสวิงขึ้นไป อันนี้ก็คือ time frame week ซึ่ง time frame week ก็จะบอกอนาคตนะครับ ซึ่งอนาคตของ time frame week ก็บอกว่ายังมองไม่เห็นราคา 2 บาทเลย การเคลื่อนตัวของตัว linear regression นี่ ยังคงไม่เห็น 2 บาท ก็คือยังไม่เห็นชี้ขึ้นไปที่ 2 เส้น 2 บาท เพราะนั้นแน่นอนว่าถัดไปนี้มันจะต้องมีการรอ เราจะต้องไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับว่า ช่วยในการตัดสินใจนะครับ time frame 4 ชั่วโมงเขาบอกว่าอย่างไรบ้างครับเขายื่นเหนือเส้น 200 วัน แล้วก็ราคาก็ ค่อยๆจะขึ้นไปเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าก็รอแค่จังหวะของการเคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบน Bollinger Band เพราะว่าการบีบตัวเข้ามากันแล้วราคาถ้ายังคงอยู่ต่ำกว่ามันจะไม่เป็นเหตุให้ราคาพุ่งขึ้นไป แต่ถ้าดูจากจังหวะตรงนี้นะครับต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็อาจจะลงมาต่ำสุด ที่บริเวณแถวนี้ก็อาจจะมีการย่อตัวก่อนที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปที่ 1.95 นะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ก็ต้องรอให้จังหวะของตัว linear regression sideway up ขึ้นไปที่ 2 บาทนะครับสำหรับ time frame 4 ชั่วโมง แต่ว่าใน time frame day นั้นก็มีโอกาสเห็นราคา 2 บาท เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเขาจะขึ้นไปที่ 2 บาทได้อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบได้หรือเปล่านะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับเพราะการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนะครับท่านนักลงทุนต้องพิจารณาให้ดีๆ ในหลายๆ time frame นะครับแต่ใน one day เนี่ยใน1 day เนี่ยถ้าเราจะเป็น day trade เนี่ยต้องยึดหลัก time frame 4 ชั่วโมงไว้เป็นหลักสำคัญนะครับแต่ถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า time frame 1 day นี่ยังคง sideway ขึ้นไปที่ 2 บาทได้แน่นอนเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับก็คือ JAS นะครับเพิ่งเห็นโผล่เข้ามาในสารระบบนะครับ เนื่องจากว่าราคาแล้วก็volume นั้นวันนี้มีโอกาสโผล่เข้ามา แล้วก็ดันตัวเองพุ่งขึ้นไปสูงนะครับ แม้ว่าสุดท้ายก็จะย่อตัวเป็นสีแดง แล้วก็มีการขายที่ผิดปกตินะครับ คือมี volume เข้านะครับ สีเขียวหนาๆนี่นะครับ แต่ทำไมราคาถึงเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะเมื่อเขามาต่ำสุดเขาก็จะขึ้นไปสูงสุดชนครั้งที่1นะครับ ย่อตัวนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนครั้งที่ 2 แล้วก็ sideway แล้วก็อาจจะดีดกลับขึ้นไปครั้งที่ 3 เพื่อเปลี่ยนทิศแกนของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป นั่นหมายความว่า อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะ turn around นะครับ ก็คือนะครับสัญญาณของ 3 แท่งเทียนนี้นะครับ วันนี้ตัวนี้ตัวสุดท้ายวันนี้ต้องปิดเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าจะให้เป็นจริงให้มีสัญญาณการ turn around จริงๆนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็เปิดกระโดดขึ้นไป ก็ถือว่าเขามี power แล้วมีพลังแล้วก็ มีอำนาจที่จะหนุนราคานี้ sideway กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นต้นเทรนที่กำลังจะกลับตัวขึ้นมานะครับ เราไปดู time frame week นะครับว่าเขายังคงมี upside แล้วก็ราคาที่จะตอบแทนให้กับทุกคนทำกำไร upside ขึ้นไปที่ราคา 3.7 บาทนะครับ จากเดิมทีตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2.30 นะครับ ราคา close ล่าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนวรับสำคัญก็คือ 2.30 บาทนี้นะครับ ก็จะค่อยๆทำกำไรคืนให้กับท่านนักลงทุนไปที่ 3.70 บาทนะครับในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านนักลงทุน พอใจหรือพึงพอใจหรือเปล่าที่จะเข้าทำกำไร เพราะว่า เราจะเก็งกำไรกันแต่ราคาตั้งแต่ 2.30 เราก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปอีกประมาณสักเดือน 2 เดือนนะครับ ก็จะไปที่ราคา 3.73 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยนะครับ ดูสังเกตเห็นจาก RSI อยู่ที่ 41 นะครับ ยังคงมีช่องว่างที่จะ sideway ขึ้นไปที่ Overbought คือ 70 ได้อีกเยอะนะครับ แล้วก็ MACD ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ แม้ว่านะครับ ยังคงต่ำกว่า zero นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แล้วก็ volume ก็ค่อยๆเข้านะครับสำหรับตัว JAS ทีนี้เราก็จะ ที่ตัว JAS ก็เคยขึ้นไป 7-8 บาทนะครับ ถ้าเกิดดูจริงๆนะครับ ตอนนี้เมื่อ JAS ย่อตัวลงมาแรงนะครับ ก็เป็นเหตุให้ ถ้าจะเก็งกำไรก็คือเข้าไปที่ JAS ในตอนที่ราคา 2.30 บาทตอนนี้นะครับ ทีนี้เขาก็จะสวิงตัวแล้วก็ sideway ขึ้นไปที่ 3.7 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดท่าน เห็นว่า JAS ราคาถูกก็น่าจะซื้อ JAS นะครับ เพื่อเป็นการเก็งกำไรนะครับ อันนี้เราก็อธิบายให้ท่านเข้าใจว่า มันจะต้องเก็งกำไรตั้งแต่ราคาต่ำๆ ตอนนี้ก็คือมีการเข้า JAS อย่างผิดปกติก็คือ เมื่อมี volume เข้ามาเยอะแต่ว่าราคาเป็นสีแดงนั้นก็ถือว่าเป็นการผิดก็คือว่าคือมันเป็น volume ผิดปกติก็คือเหมือนกับการลินซื้ออย่างเดียวนะครับถ้าเกิดลินมาปุ๊บ ท่านลินขายมาก็มีคนเข้าซื้อทยอยซื้อตลอด หมายความว่าบริเวณตรงนี้จะต้องเป็นจุดต้นทุนนะครับสำคัญ ในจังหวะนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดต้นทุนนะครับ ทีนี้ราคาเมื่อตรงนี้เป็นจุดต้นทุนเขาจะต้องทำราคากลับคืนขึ้นมากี่บาทครับ เมื่อราคาคือต้นทุนอยู่ที่2 อยู่ที่ 2.30 เนี่ย เสร็จแล้วกำไรที่นักลงทุนจะ หรือเจ้าที่จะทำกลับคืนเข้ามาเนี่ย เขาจะต้องทำกำไรคืนมากกว่า 1 บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ 3 บาท 3.7 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะของเจ้านะครับ จะเห็นว่ามีการเข้าอย่างผิดปกตินะครับ ตอนแรกก็คือตัวตรงแถวๆนี้นะครับ 4 แท่งเทียน 4 แท่งนะครับ เข้ามาแต่ราคาย่อตัวนะครับ เข้ามาแต่ราคาย่อตัว เห็นอะไรไหมครับ เห็นเจ้าเริ่มเข้าแล้ว ซื้อลินซื้อนะครับ คือถ้าเกิดท่านใด ใจไม่แข็งพอก็เทขายออกมา เมื่อท่านเทขายออกมาเขาก็รับซื้อไม่อั้นในราคา 2.30 นะครับ เมื่อเขารับซื้อไม่อั้นเสร็จ ในจังหวะถัดๆไปเขาก็จะค่อยๆค่อยๆกินราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าตอนนี้ก็คือการเข้าอย่างผิดปกตินะครับ เข้าอย่างผิดปกติก็คือ มีวอลุ่มรับซื้อนะครับ ในขณะที่ราคานั้นกดตัวต่ำลงไปนะครับ คาดว่าเร็วๆนี้อาจจะมีการประกาศผลการดำเนินงานของ JAS ออกมา แล้วก็ประกาศ XD ในจังหวะถัดไป เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสำคัญที่ให้ราคาดีดตัวเอง ขึ้นไปในไม่ช้า หวังว่าท่านนักลงทุนจะอ่านเกมออกนะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านชอบใจก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กรุณาพิจารณาในการสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เริ่มตั้งแต่ 35 บาทนะครับ ซึ่งมันน้อยกว่าค่าตั๋งแล้วก็ น้อยกว่าค่าก๋วยเตี๋ยวอีกนะครับ กรุณาพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ใช้เศษเงินของท่านให้เป็นประโยชน์ให้กับช่องเรานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงกรุณาพิจารณาแล้วก็รับช่อง Stock Bangkok ไว้ในอ้อมอกแรงใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.